สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานพามาเลี้ยงงัวนะคะ มาเอางัวกินน้ำก่อนค่ะ ทุ่งกะกว้างขึ้น เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดแล้วค่ะ สิมาพางัวไปกินน้ำ รังนะคะ ตัวนี้ชื่อรัง ไป น้ำ ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ทุ่งนากะกว้าง หม่องเลี้ยงงัวกะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเนาะค่ะ แม่ก็มาเลี้ยงวัว มื้อนี้กะวันหยุดกะมาซอยแม่ แม่กำลังเอางัวอีกโตไปกินน้ำ ไปลูก ไป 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 กินน้ำ ไปกินน้ำ ไป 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 นอน เอ้า เอ้า ไป นอน ไป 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 กะมีหลายคนเขาเจ้าก็มาผูกมาล่ามไว้นะคะ ประมาณ 5 โมงเที่ยงเขาเจ้าก็จะมาปล่อยงัวเลี้ยงกับเลี้ยงนำกันหลายๆ คนค่ะพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นก็จะมีงัวเขาเจ้านะคะ หลายคนก็ปล่อยเลี้ยงมาแล้วนะคะ แม่เพิ่งพามา มากินน้ำ กินน้ำอยู่สระน้ำนะคะ ช่วงนี้ทั้งหญ้าทั้งน้ำกะหาบ่ยาก งัวกะหากินได้ง่าย แต่ถ้าอีกจักหน่อยสักพักหนึ่ง มันก็จะแล้งกว่านี้ มันก็น้ำกะบกเบิดค่ะพี่น้อง กะหาหม่องให้เพิ่นกินน้ำยากกว่านี้ค่ะ วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เสร็จจากการเกี่ยวข้าวเก็บข้าวขึ้นเล้าแล้วก็เลี้ยงงัวเนาะค่ะ ก็จะมีบางคนเพิ่นก็ปลูกมันนะคะ เฮ็ดปลูกผักปลูกมันไว้ มันสำปะหลังเนาะค่ะ ทุ่งนาที่กว้างไกลค่ะพี่น้อง กับพื้นที่ก็หลายอยู่เนาะค่ะ พาเพิ่นไปกินน้ำ ย่างบ่ทันงัวล่ะค่ะพี่น้อง การเลี้ยงงัวก็มีหลายรูปแบบเนาะค่ะ บางคนเพิ่นจะเลี้ยงแบบขังไว้แล้วก็หาหญ้าให้กินนะคะ บางคนเพิ่นจะพามันออกมากินเองตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ก็อันนี้ก็บางพื้นที่เพิ่นอาจสิมีพื้นที่จำกัดนะคะ บ่สามารถออกมาไร่มานาได้ เพิ่นก็จะเอาไว้คอกแล้วก็ปลูกหญ้า แล้วก็เกี่ยวหญ้าหาหญ้าให้งัวกินเนาะค่ะ แต่อันนี้ทางบ้านสาวอีสานก็เลี้ยงตามธรรมชาติค่ะ ก็พาเพิ่นออกมากินเองตามไร่ตามนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกองเฟืองกองฟางที่ รถสีรถเกี่ยวไหมค่ะ รถเกี่ยวข้าวเพิ่นมาเกี่ยวแล้วก็เจ้าของนาเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นกองเป็นมัดไว้เพื่อจะเก็บไว้ให้วัวกินยามแลงนะคะ เพราะงัวเข้าคอกยามแลงก็ให้กินนะคะ กินน้ำหรือยัง ไป แม่ตัวนี้กินน้ำเหรอแม่ อ้าว มา กินน้ำมาแล้ว ไปไป มาค่ะ มาค่ะ ไปค่ะ ฮ้อยเขาเจ้าหาเขียดบ่แม่ <laughs> วัน โอ้ เพิ่นเก็บเฟือง วันหาเขียดหากบ มา กินน้ำค่ะ มาค่ะ คุณว่าน ไป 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 แสดงว่าบ่หิว ไปค่ะ ไปค่ะ ไป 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 ไปกินน้ำ คุณว่าน บ่หิวบ่ค่ะ มาค่ะ อ่ะ ไป กินน้ำ ไล่กลับมาบ่แม่ บ่ ซุมนั้นมาแม่ เลื่อนสิกลับมาเอง ไป จ้ะ เดี๋ยวไปเอาเครื่อง เอาไว้นี่ก็ได้แม่ เดี๋ยวลูกลงมาเบิ่ง คุณรัง คุณรัง ว้าย ตัวน้อยๆ นี่ก็แล่นดีค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่นก็มาอัดเฟืองไว้ อัดไว้แล้วก็เพิ่นก็จะมาเก็บไปไว้ที่เก็บเฟืองของแต่ละเฮือนแต่ละบ้านค่ะ เพื่อเอาไว้ให้วัวกินนะคะ ไปค่ะ กลับค่ะ ทางโน้น ไป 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 ธรรมชาติมื้อนี้ก็ลมเย็น ลมแฮงมากเลยค่ะพี่น้อง ไปคุณหลัง ช่วงนี้มันก็จะมีลูกเขานะคะ แล้วเขาหลาย วัวเพิ่นก็จะย่างไปตามลูกเขาที่มี ถ้าลูกเขาหลาย งัวเพิ่นก็ย่างนำไป ไปเรื่อยๆ ไปค่ะ ไป ไป หลายคนก็ถามว่ามีข้อสงสัยว่าการเลี้ยงวัวนี่เลี้ยงยากบ่เนาะค่ะ กะ ถ้าพื้นที่ เรามีเพียงพอหรือว่า กะ มันก็มีหลายรูปแบบที่เลี้ยงเนาะค่ะพี่น้องบางคนก็เลี้ยงตามธรรมชาติ บ่ยากกะสำหรับตัวสาวอีสานเองเนาะค่ะก็คิดว่า เราก็ปล่อยให้เพิ่นไปตามธรรมชาตินี่ล่ะแต่สำหรับบางคนเพิ่นมีพื้นที่จำกัด อาจสิมีพื้นที่ในการปลูกหญ้าอันนี้ก็ตามความสะดวกของเราเนาะค่ะ ก็ต้องลองเบิ่งค่ะแต่ว่าถามว่ามีความสุขบ่กับการเลี้ยงวัวก็ บอกเลยว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ ได้อยู่กับธรรมชาติได้บางเทื่อเราก็อาจสิมีอิหยังคิดเล็กๆน้อยๆแต่ ได้ออกมาอยู่กับวัวกับสัตว์ที่เราเลี้ยงเราเลี้ยงก็เหมือนกับว่าเราเลี้ยงหยังเราก็รักอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกันแม่เพิ่นเลี้ยงวัวเพิ่นก็รักรักทุกโต นะคะ เลี้ยงหยังเราก็รักคือกันค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ให้เพิ่นมากินน้ำนะคะ หนองน้ำ พออีกสักพักน้ำเพิ่นก็จะบกเบิดเราก็หาพื้นที่ให้เพิ่นกินยากกว่าเก่าค่ะ กินหยังน้อค่ะ ค่ะตามธรรมชาติเรารักเพิ่นเพิ่นก็รักเรานะคะ วัว ไปไป ไปไปไปลงลงลง ร่มเย็นสบาย ไปค่ะไป ค่ะสำหรับมื้อนี้สาวอีสานกะ ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมา อัดคลิป เกี่ยวกับหยังฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวอีสานบ้านทุ่ง Channel นำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้สาวอีสานก็สิขอลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ